จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมหารือผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลหรือ VCS โครงการคนละครึ่งเพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในการฟื้นฟูเศรษฐกิจกระจายไปสู่ร้านค้าย่อยหาบเร่แผงลอย ที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมหารือผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลหรือ VCS เพื่อรับทราบนโยบายและแนวทางปฏิบัติ โดยมีพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุม ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ กระจายไปสู่ร้านค้าย่อยหาบเร่แผงลอย โดยการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในส่วนค่าอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไป ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้มีการประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการ โดยประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเงินสนับสนุนค่าอาหาร เครื่องดื่มหรือสินค้าทั่วไป ยกเว้นสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่และบริการต่างๆ จากการใช้จ่ายผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐหรือ G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังกับผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่รับชำระด้วยแอปพลิเคชันถุงเงิน โดยภาครัฐจะร่วมจ่าย50%ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการเริ่มใช้บริการได้ตั้งแต่ 23 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการแบ่งเป็นผู้ประกอบการร้านค้า เครื่องดื่มทั่วไปที่เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีสัญลักษณ์เป็นธุรกิจแฟรนไชส์มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและมีบัญชีธนาคารกรุงไทย และสำหรับประชาชนทั่วไปเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชนไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนสมัครได้ที่ www.konlakhrueng.com ระหว่างเวลา 6 น.ถึง 23 น.จนกว่าจะครบ 10 ล้านคน เมื่อลงทะเบียนครบถ้วนแล้วจะได้รับแจ้งผลการลงทะเบียนผ่าน SMS และจะต้องจ่ายภายใน 14 วัน นับจากวันที่ได้รับ SMS จากนั้นจังหวัดได้ประชุมผ่านระบบวิทยุทางไกลหรือ VCS นะครับเพื่อซักซ้อมนะครับแนวทางการปฏิบัตินะครับให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านและลูกจ้างของรัฐเพื่อสื่อสารให้บริการแก่ผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนได้รวดเร็วถูกต้อง เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนและฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับฐานราก